สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้ก็จะมาดูอ่าแคบหมูคะน้าค่ะคะน้าแคบหมูกรอบค่ะพี่น้องผัดคะน้าแคบหมูกรอบมาดูกันเลยนะคะ อ่ามาดูค่ะตามมาดูเลยค่ะตัวนี้จะเป็น อ่ามาดูนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่ อ่าพริกกระเทียมที่เราตำไว้ค่ะ ลงไปผัดเลยค่ะ เอ้ย ถ้าพียาวเราไปไหนนะ ผัดให้หอมๆเลยค่ะ โน่นพี่ฤทธิ์ อยู่โน่นปะ นี่ค่ะผัดให้หอมๆค่ะ ปั๊บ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  เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงค่ะอันนี้ก็คือเอ่อซอสฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียว น้ำตาล ผงนัวนิดหน่อย แล้วก็น้ำ น้ำล้างครกใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ ฉุน ฉุนเลยค่ะพี่น้อง เปิดไฟแรงเลยค่ะ นี่ค่ะให้เดือดเลยค่ะให้เดือดเลย เอาให้เดือดเลยค่ะ ให้เดือดเดือดให้ร้อนๆใส่คะน้าลงไปค่ะปึ๊บนี่ค่ะ ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ เอาให้เดือดเดือดนะคะ คะน้าจะค่อนข้างที่จะ ก้านแข็งนิดนึงค่ะ เราก็ปิดฝาไว้แป๊บนึง นี่ค่ะ เพื่อให้คะน้าเขียวสด สีเขียวสด ปิดฝาไว้แป๊บนึง เป็นเทคนิคนะคะที่ทำให้ผักของเราเขียวสดค่ะ ทำให้ผักคะน้ากรอบเขียวสด อบไว้แป๊บหนึ่งค่ะ ปั๊บ กลับด้านค่ะ อ่ะอีกนิดนึงค่ะ ขอปลาร้าไหมด้วยด้วย โอ้ เขียวสดน่ารับประทานมากเลยค่ะนี่ค่ะ อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึงให้กรอบๆเลยค่ะ สุกแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟค่ะปึ๊บนี่ค่ะ ปิดไฟ นี่ค่ะ ปิดไฟแล้วก็ใส่แคบหมูลงไปค่ะ นี่ค่ะ แต่ต้องปิดไฟก่อนนะคะ นี่ค่ะปั๊บ นี่ค่ะ ปิดไฟแล้วเราก็ใส่แคบหมูลงไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ ปั๊บ เสร็จแล้วค่ะคะน้าแคบหมูกรอบค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อร่อยอร่อยสีคะน้าก็เขียวสดเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ สุดยอดเลยค่ะคะน้าแคบหมูกรอบค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ